สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยครับ ชวนชมรถสวย 5 ประตูสุดฮิตนะครับ กับ HONDA JAZZ GD นะครับ 1.5 ออโต้เครื่อง VTEC ครับ ปี 2005 รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ รถคัดและเช็คมาอย่างสวยอย่างดีครับ ดูแลมาทุกระบบนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ 159,000 บาทนะครับ คันนี้ 1.5 ออโต้เครื่อง VTEC เกียร์ 7 สปีดครับ Central Lock Airbag ABS ครับ ตัวนี้ชมใช่เช็คดูรถตรวจสอบนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้ได้เลยครับ ลองชมดูนะครับ 5 ประตูสุดฮิตนะครับ คันนี้ 2 มือจากป้ายแดงนะครับญาติซื้อขายกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ไปใช้งานนะครับ ก็ไปเช็คชมดูได้นะครับ รถสวยรถดีคัดและเช็คมาทุกระบบนะครับ ภายในสวยภายนอกเงางาม สีสันสวยงาม ลองไปดูรถตรวจสอบได้ครับ พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้ได้เปรียบครับ อยู่ไกลไม่อยากเดินทางขี้เกียจเดินทาง เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งครับ ได้รับรถแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะไม่ได้รถนะครับ แอดมินการันตีนะครับ เช็คชมดูได้นะครับ อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในก็เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ Central Lock Airbag พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ 7 สปีดนะครับ ไปดูรถเช็ครถได้เลยครับ ภายในงามๆเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับราคา 159,000 บาทนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานราคาแสนกลางๆ ชอบ 5 ประตู ตัวนี้ Jazz GD ครับ ปี 2005 ครับ รถสวยเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีครับ เกียร์เครื่องยนต์เช็คแล้ว ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านกำลังหารถใช้งาน คำนวณดูได้ตรวจสอบดูได้ครับ คันนี้สภาพดีงามราคา ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ลองชมดูนะครับ สภาพกับราคาต้องแมทกันนะครับ ซื้อรถบางทีบางท่านหาของถูกของถูกของถูก เจอของหมกของไม่ถูกของไม่ดีไป รับรองเลยว่าซ่อมหัวแตกแน่นอนนะครับ คันนี้เราคัดและเช็คแล้วนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ส่วนสำคัญในการเช็ครถนะครับสำหรับผมเช็คส่วนนี้เป็นอันดับแรกนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารต้องถูกต้องนะครับ ไม่มีจมน้ำพวกนี้ดูแลเป็นก็จบแน่นอนนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ ไปเช็ครถดูรถได้เลยครับ พร้อมขับกลับบ้านนะครับ สวยสมบูรณ์ ลองชมดูก่อนได้นะครับ คัดแล้วเช็คแล้วตรวจสอบแล้วนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครับ สภาพดีเกียร์ดี เครื่องล่างดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ใช้งานขับใกล้ไกลขับไปเลยครับ ไปไหนก็ได้ครับ ลองดูนะครับ ไปขับเล่นขับวนดู รู้แน่นอนนะครับว่าของดีครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะถูกใจนะครับ Jazz GD ปี 2005 ครับ ขอบคุณครับ